ตาพี่ถืออะไร ลองยายๆให้คนตา
ค่ะ แล้วอะไรต่อคะ
ตั้งไปช่วยคนตาคนตาเดินไม่ไหวคนตาอ้วนค่ะ
เออแล้วคุณตาจะเดินไปไหนคะ
จะเดินไปเที่ยวตลาดอยาก เอาอะไร ให้หนูเอากินบ้างค่ะ
ค่ะ
แม่
ว่า
พี่ถือทำอะไร เยอะแยะเลยค่ะแม่ แม่ใส่อีกค่ะแม่ แม่ใส่อีกค่ะอันนี้เต็มแล้วค่ะพี่เรียงถือได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกอไก่กอเอ๋ย
กอไก่กอเอ๋ย
ใช่ วันนี้เรามาเรียนกอไก่กัน มาหันหน้ามาทางนี้ค่ะ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
หันมาแล้วค่ะ
ฮะ
หันมาแล้วค่ะ
จับมือ
กี่ครั้งคะ
สามครั้งค่ะ
หนึ่ง สอง
เรามาเรียนกอไก่กอเอ๋ยกันนะ
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
กอไก่กอเอ๋ย ไข่อยู่ในเล้า เอาควายเข้านา ค่ะ ขวด อยู่ในเล้า
ไม่ใช่ ขอขวดของ
เรา
คอควาย
คอควายเข้านา
ค่ะ คอควายเข้านา
จะมาร้องดิ ทำไมมาเล่นกับเพื่อน
เออไม่ได้เล่นค่ะ
เพื่อนถามอยู่สิ
เพื่อนถามว่าไงอะคะ
กอไก่กอเอ๋ยกอไข่เอ๋
ก็
ย
ไก่ ก็เอ๋ยก็ไก่
กอ
ขอไข่ อันนี้อะไรคะ
ตาเส้นตรง
ฮะ
ตาเส้นตรงแล้ว
ลากเส้นตรงแล้ว
ถ้าทำหาให้
ฮะ
คุณครู ก็ไก่ก็ เขาตักขนถ่าย อาฉานเข้าไปรอ รอเด็กต้องมีมน รอเด็กอยู่นี่
ไม่ดอเด็กอยู่ข้างล่างอ่า
อันนี้คือใคร
นออะไร
นอเด็ก
นอเนน
นอเนนรอเด็กต้องมีนน อันนี้คุณยายพาใครอ่ะ
ไหนคุณยายไหน ทอพุทธเท่า
อันนี้คือใครเนี่ย อันนี้คือใคร
ทอพุทธเท่า
นี่ อันนี้พอที่ท่าเดี๋ยว อันนี้คือใคร ตบมือ ตบมือตบมือตบมือห้าครั้งเลยเชิดคันตบมือเออเออจะห้าครั้งตบมือเบาๆ เอาไหม แม่ถ้าจะรักไว้ เจอ
เหยียบ จึ๊ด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 
แม่ แม่วันนี้
เริ่มจากตรงนี้ เลี้ยวขึ้นโอเค อันนี้ค่ะเริ่มอันนี้ด้วยค่ะ เริ่มข้างนี้ค่ะ
อ่า โอเค
เนี่ยเริ่มตามลูกศรเนี่ยขึ้นข้างบนโอเค ลากลงมา อ่าเลี้ยวขวา ขึ้นบนเลี้ยวขวาขึ้นบน อ่าหน้านี้ค่ะ นี่ลูกศรอยู่นี่ค่ะ
ทำยังไง
นี่ทำเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ ไม่ลากลงมา ขึ้นโอเค นี่ค่ะ
ยังไง
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ค่ะ ตามลูกศรอะลากลงมา นี่ยังไม่บรรจบไม่
ไม่เรียนจุดละเนี่ย
อ่ะเอาวงกลม
ไม่เอา แม่มันอยู่ใกล้พี่ทำไม่เป็น
มานี่มานี่หลังบ้านถูแล้ว แม่ถูหมดแล้วนั่นน่ะ ไปถูหน้าบ้านปะ ในห้องแม่ก็ถูแล้ว
แล้วค่ะ
หน้าบ้านยังไม่ถูเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ไปถูหน้าบ้านก่อน
เหรอเอาอันนี้หนึ่งลูกสามลูกหนึ่งลูกค่ะ เอาน้ำไหมคะ
เอาค่ะ
เอาไหนก็เลือกได้เลย
ขายยังไงคะ
ขายเป็นขนมเล่นค่ะ
ลูกละกี่บาทคะ
สามบาทค่ะอยากกินหมดนะ อยากเอาเข้าปากนะอันนี้มันเป็นปลอมๆนะ เอาไหนก็เลือกได้เลย อันนี้ก็เลือกได้เลย เอาไหน คะ
แตงโมค่ะ
ได้เลยฉันจะเอาแตงโมให้หนึ่งลูกเลย
ค่ะ
เอาไปกินโรงเรียนได้เลย คุณครูจะแก้หนูหาคุณครูไม่เจอค่ะ
ค่ะ
คุณครูไปไหนคะ
ถอนหญ้ามา
ขอย่าไหน
เนี่ยค่ะเอาหญ้าไปทิ้งมา
อาย่าที่ไหนมาจริงอ่ะ
ถังขยะค่ะ
ถังขยะ ว้าว ให้มู อันไหน อันไหนก็เลื ได้เลย ที่ทำให้ลูกค้าอยู่นะ แต่แต่มีคุณครูมาเอาอยู่ แต่ไม่มีลูกค้า สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โยโย่ อร่อยจริงจริง ได้กินได้ อร่อย ที่สุด อร่อยจริง จริงจริง จริง อร่อยจริง อร่อยจริง